เป็นรถ 5 ประตูยอดนิยมเลยทุกคน คันนี้เป็นรถปี 2022 ที่ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 6,000 โลนะคะ มาดูกันคันนี้เป็น Swift GL แถมแม็กยางใหม่ไปให้ด้วย นี่นะจ๊ะ เบาะสามารถพับได้นะคะเพียงแค่นี่ค่ะกดแล้วก็พับลงไปได้เลย สามารถพับแยกได้นะจ๊ะ เบาะนะคะได้เป็นเบาะพรมนะคะ แข็งแรงแข็งแรงนะคะ ได้พวงมาลัยที่เป็น multi function นะคะ ได้ปุ่ม push start แล้วถัดลงมาได้แอร์ดิจิตอลด้วย คือแอร์ดีไซน์สวยมาก ช่องเสียบสาย USB AUX อยู่ตรงนี้นะคะ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่ PS Auto บ้านสวน Channel นะคะ ที่ที่มีรถคุณภาพดีๆ คุณภาพพรีเมียม ให้ดูและเป็นเจ้าของกันง่ายๆ เพียง 999 บาทเท่านั้นค่ะ วันนี้ขอพาดูรถอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถ 5 ประตูยอดนิยมเลยทุกคน คันนี้เป็นรถปี 2022 ที่ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 6,000 โลนะคะ มาดูกันคันนี้เป็น Swift GL เครื่อง 1,200 ซีซีนะคะ รถปี 2022 โฉมใหม่เลย นี่เป็นรถสีดำนะคะ ไฟหน้าสวยๆ ดีไซน์แบบแปลกตาไม่เหมือนใครนะคะ คันนี้นะยังไม่พอนะคะ แถมแม็กยางใหม่ไปให้ด้วย นี่นะจ๊ะ เอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ ด้านข้างกระจกเป็นปรับไฟฟ้า มือจับนะคะ เป็นมือจับที่ใช้คู่กับกุญแจ Smart Keyless ได้เลยนะคะ ดีไซน์ของที่เปิดประตูหลังของเขาเห็นไหมคะ นี่ประตูนะคะสำหรับผู้โดยสารนะคะ นี่เขาดีไซน์แบบนี้สวยมากๆ ด้านบนนะคะ นี่ ดีไซน์สวยๆ น่ารักปุ๊กปิ๊กนะ แล้วก็มาดูกันต่อที่ด้านหลังนะ ก็จะเป็นโลโก้นะคะ Suzuki นะคะฟอนต์ Suzuki Swift ตรงรุ่นนะคะ Dual Jet ก็คือจะเป็นรถที่เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้แอบเห็นปลายท่อนี่แบบปลายท่อไทเทด้วยนะคะ แม็กยางใหม่เอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายกันสำหรับคันนี้นะคะ นี่พื้นที่ห้องสัมภาระเป็นไงบ้าง นี่นะจ๊ะพื้นที่ห้องสัมภาระก็ได้กว้าง กว้างกว้างกว้างกำลังดีเลยทุกคนนะคะ มีไฟส่องสว่างให้ แม่แรงอุปกรณ์ SOS ใส่ไว้ครบแล้วนะคะ เบาะสามารถพับได้นะคะ เพียงแค่นี่ค่ะกดแล้วก็พับลงไปได้เลย สามารถพับแยกได้นะจ๊ะ รถเคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำมาหรือเปล่า นี่ให้ดูว่าน็อตเดิมๆ เม็ดอาร์คเดิมทุกจุด ตะเข็บเดิมจากโรงงานจ้านะคะ รับประกันนะคะ ความเดิมๆเลยนะคะ อย่างที่เห็นเลยทุกคนนะคะ คอยพูดไปนะคะ ก็ไม่สู้ตาเห็นใช่ไหมคะ นี่เลย ดูไปพร้อมๆกันนะคะ ก็เป็นรถที่แบบมีพื้นที่นะคะ นั่งกว้างสบาย ไม่ได้เล็กอย่างที่คิดเลยทุกคนนะคะป่ะเดี๋ยวเราไปนั่งกันที่ที่นั่งผู้โดยสารว่าเอ๊ะให้ความรู้สึกยังไง feeling ยังไงบ้างนี่นะคะ มือเปิดประตูเขาเท่ๆมาก แผงประตูดีไซน์เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ เบาะนะคะได้เป็นเบาะพรมนะคะ แข็งแรงแข็งแรงนะคะห่มผ้าแข็งแรงดีไซน์สวยๆเลยนะ นั่งแล้วนุ่มกระชับสบาย ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรขนาดนั้นนะคะ เพดานสะอาดสะอ้าน พื้นที่ด้านบนโปร่งโล่งสบายมากนะคะ สูง 160 ขึ้นก็นั่งได้ นี่นะคะไป มาดูกันต่อที่นั่งคนขับค่ะ สำหรับที่นั่งคนขับราคานี้ ได้เบาะนะคะ เป็นเบาะแบบดีไซน์ทรงสปอร์ตสวยมาก นี่นะคะ แผงประตูก็เป็นไฟฟ้าออโต้แบบนี้เลย พวงมาลัยนะคะ เป็นโลโก้ซูซูกิ ได้พวงมาลัยที่เป็น multifunction นะคะ ได้ปุ่ม push start ดีไซน์แบบเป็นเท่ๆ สวยๆ เลยนะคะ คันนี้นะคะ ช่องแอร์ปรับได้นะคะ 360 องศาตรงกลางด้านข้างเป็นแนวนอน รถคันนี้จะบอกว่า ไมล์น้อยมาก 6,000 โล และยังไม่พอคือขึ้นมาแบบเหมือนแบบนี่สวิฟต์ป้ายแดงหรือเปล่านะคะ ตรงกลางได้อะไรบ้างนี่ เป็นช่องเสียบแผ่น CD FM AM Media นะคะ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงมีจอแสดงผลตรงนี้คือสวยอะพี่พลอยว่ามันเป็นอะไรที่แบบคลาสสิกนะคะ แล้วถัดลงมาได้แอร์ดิจิตอลด้วย คือแอร์ดีไซน์สวยมาก ช่องเสียบสาย USB AUX อยู่ตรงนี้นะคะ ที่วางแก้ว นี่นะคะ ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เบรกมืออยู่ตรงนี้แล้ว book service ติดรถมาให้ด้วย สวยจัง ทุกคนน่ารักมากเลยอะอยากขับ Swift จัง <laughs> คันนี้ค่ะเป็น Swift GL นะคะ 1.2 ปี 2022 นะ ราคาพิเศษจบสดได้นะคะ และประหยัดจากป้ายแดงไปเป็นแสน คันนี้ราคาพิเศษเพียง 459,000 บาท ผ่อนกับเราแบบฟรีดาวน์แบบไม่ต้องดาวน์เลยทุกคนจัดได้ยอดเต็มอยู่ที่ 7,910 บาท ผ่อนได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดเลย เห็นไหมว่าจัดมาให้สวยๆกริบๆจริงๆ อย่างที่ตั้งใจเลยนะคะ ยังไงฝากกันไว้ด้วยกับ PS Auto นะคะ เรานะคะมีรถคุณภาพดีๆ คุณภาพพรีเมียม ให้ได้เป็นเจ้าของกันง่ายๆ เพียง 999 บาทจบทุกอย่าง บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถฟรีให้ทั่วประเทศด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ